มหาวิทยาลัยรังสิตจัดการเสวนานะคะในหัวข้อเปิดโลกไอทียุคใหม่ ก้าวข้ามภัยพิบัติเพื่อนำเสนอแนวทางการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีไอทีในการจัดการภัยธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพนายอัดองค์ชุมสายณอยุธยาอดีตนักวิจัยร่วมในองค์การนาซากล่าวว่าในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านะคะน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกจะละลายมากขึ้นทำให้ก๊าซมีเทนผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อนมากกว่า คาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบเอ็ด เท่า เหตุการณ์นี้จะทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจากปกติถึง ยี่สิบ เซนติเมตร ส่งผลให้น้ำหนักให้น้ำหนักของมหาสมุทรแปซิฟิกเพิ่มขึ้น การหมุนของโลกก็จะเปลี่ยนไป และธรรมชาติจะต้องปรับสมดุล เช่นการเกิดแผ่นดินไหว สึนามิ และพายุ พร้อมกับเปิดเผยด้วยนะคะว่าหากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ประเทศญี่ปุ่นซึ่งก็ตั้งอยู่บริเวณรอยเลื่อนแผ่นเปลือกโลก มีโอกาสจะจมลงใต้มหาสมุทรแปซิฟิกขณะที่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบน้อยกว่า โดยจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กระดับ สามถึงสี่ ตามมาตราริกเตอร์เท่านั้น เนื่องจากมีรอยเลื่อนขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วประเทศโดยเฉพาะทางภาคเหนือ
ยืนยันได้ว่าเกาะญี่ปุ่นอยู่ไม่ได้ เขาจะมีเทคโนโลยีสูงแค่ไหน เขาจะมีระบบไอทีระบบเตือนภัยวิเศษแค่ไหนก็ตาม แก้ไขไม่ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้น ญี่ปุ่นเนี่ยแย่มากๆ ลำบากมากๆ เรามาดูตรงเปลือกโลกแถวแถวประเทศญี่ปุ่นนะครับ นะฮะ ด้านขวาคือด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทะเลลึกลงไปมากเลย นะฮะ และ Pacific Plate กำลังวิ่งเข้ามาชนเปลือกโลกของ Eurasian Plate มันชนกันอย่างเงี้ยนะฮะ ข้างหนึ่งสูง ข้างหนึ่งต่ำ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ ประเทศญี่ปุ่นผม ยืนยันครับ อยู่ไม่ได้ ต้องจมลงไปทั้งเกาะเลยครับ
ด้านนายสมิทธรรมสโรจน์ประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติกล่าวว่าน้ำท่วมยังคงเป็นปัญหาระยะยาวที่รัฐบาลจะต้องวางแผนแก้ไขปัญหาโดยผู้บริหารน้ำจะต้องมีความรู้และรับฟังข้อมูลจากหลายด้านสำหรับการปล่อยน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ออกมาเป็นจำนวนมากเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในปีนี้ก็เชื่อว่าจะส่งผลให้เกิดภาวะภัยแล้งในอนาคตเนื่องจากระดับน้ำที่เหลือในเขื่อนไม่เพียงพอสำหรับภาคเกษตรกรรม ส่วนพื้นที่กรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครและสมุทรสงครามนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังการเกิด Storm Surge หรือว่าคลื่นขนาดใหญ่พัดเข้าแนวชายฝั่งในช่วงปลายปีนี้รวมทั้งรายงานขององค์การสหประชาชาติที่เตือนว่าอีก เจ็ดถึงแปด ปีข้างหน้ากรุงเทพจะอยู่ไม่ได้เพราะน้ำทะเลหนุนสูงขึ้น
ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในหลายๆประเทศใน ภาคภูมิภาคนี้นะครับ ว่าจะมีสภาวะน้ำท่วมถาวรนะฮะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาแผนที่ให้ดูในในภาคสองว่าจะท่วมตรงไหนบ้างท่วมถาวรนะครับไม่ใช่ท่วมแล้วลดลงเหมือนปีที่แล้วท่วมถาวรเลย สูงประมาณ สามถึงห้า เมตร นะครับ แล้วเราจะอยู่กันยังไงนะฮะผมเคยปรึกษาดร.อารงหลายทีแล้วว่าจะทำยังไง ไอทีก็เตือนไม่ได้นะครับ เตือนมันก็ท่วมฮะ
ขณะที่นายธิติพงษ์นันทาภิวัฒน์คณะกรรมการกสทช.กล่าวถึงบทบาทของ ไอ ที เพื่อจัดการภัยพิบัติว่าทีวีระบบดิจิทัลและเทคโนโลยี สามจี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะช่วยให้การเตือนภัยพิบัติรวดเร็วและสะดวกมากขึ้นแต่สิ่งสำคัญก็คือจะต้องได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและแม่นยำจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้กสทช.ยังได้วางหลักเกณฑ์การเตือนภัยพิบัติผ่านสื่อมวลชนทุกแขนงไว้เรียบร้อยแล้วผู้ร่วมเสวนาเห็นตรงกันนะคะว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประชาชนรอดพ้นจากภัยธรรมชาติไม่ใช่ความก้าวหน้าด้านไอทีเพียงอย่างเดียวแต่ประชาชนทุกคนจะต้องมีทักษะการเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติชนิดต่างๆรู้จักช่างสังเกตและมีสติควบคู่กันไปด้วย